โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาประชาชนชาวไทยชาวโลกและชาวต่างดาวทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมผมอีกแล้ว Channel Master TV กันเช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่ขึ้นชื่อว่ามีผู้เล่นเยอะสูงมากๆเลยนะครับเกมที่นี้มีชื่อว่า Roblox นั่นเองครับมาถ้าใครถามว่าทำไมถึงผมใส่ชุดสไปเดอร์แมนน่ะเหรอก็คือพอดีผมอยากใส่ชุดสไปเดอร์แมนเล่นเกมแล้วไหมเป็นไงสไปเดอร์แมน Far From Home นะ ไม่อยากจะโม้ เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่ผมไปเจอ map มันก็ไม่ถูกหรอกมันเป็น map ที่ทั่วบ้านทั่วเมืองต้องมี มันเป็น map แนวประมาณสักติดเชื้อท่านผู้ชม ถ้าใครเล่น Roblox ก็จะมีแบบแนวติดเชื้อต่างๆมากมายเกมนี้มีชื่อว่า Infectious Smile ติดเชื้อรอยยิ้มหรือรอยยิ้มแห่งการติดเชื้อนั่นเองครับแน่นอนสถานการณ์โควิดยี่สิบมาแรงเหลือเกินผมก็ต้องทำเกมแนวติดเชื้อบ้างนะครับผมโอเคครับ เกมนี้นั้นมันจะกล่าวถึงเออมันจะมีอยู่สองฝั่งเว้ยฝั่งมนุษย์ ฝั่งที่สองคือฝั่งคนบ้าขอเรียกว่าคนบ้านั่นที่ยิ้มอยู่อะที่ยิ้มอยู่ที่ยิ้มอยู่มันต้องมามันต้องมากัดคอคนที่แบบเป็นคนเพื่อจะติดเชื้อยิ้มมันเกมจะสนุกแค่ไหนก็ต้องไปดูกันเลยครับผม ว้าวมาอยู่ในเกมจะเห็นว่าเราอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนี่แหละครับ มีอะไรขายด้วยคือเกมนี้ผมเห็นเพื่อนเล่นนะผมเลยเข้ามาเล่นตามแล้วก็เห็นเกมนี้น่าสนใจดีเลยมาทำคลิปดีกว่า เนี่ยมีอาวุธให้เราเก็บนะมีขวด มีอะไรอีกไหมมีบาสนะครับผมเล่นแค่ไม่กี่นาทีเองผมเห็นน่าสนใจแล้วเลยมาทำคลิปอันนี้มีปืนโอ้โหปืนสี่สิบ Robux เลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย สี่สิบโอ้โหแม่งน่าเลื่อนมากเกมนี้มาถึงเอาตังค์หมดเลยโอเคไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ทั้งโอ้ย เอ้ยทำไม map มันไม่เหมือนที่ผมอัดคลิปอ่ะเอ้ยทำไม map เหมือนมันไม่เหมือนที่ผมตามกับเพื่อนเล่นไปโอเคนี่ไงไอ้คนติดเชื้ออยู่นี่ไอ้คนเข้ามาในนี้มันจะทำอะไรเราไม่มันจะทำอะไรเราไม่ได้ เออมาดิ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 แป๊บแป๊บแป๊บสถานการณ์กัน เฮ้ย เออ เกมนี้อย่างมันแป๊บเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนกัดเพื่อนโดนกัดเราต้องรีบไปครับ เออปั๊บเราเราจะไปไหนกันคือ map มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับทุกครั้ง โอเคครับ คือผู้ฆ่าคนไหนผู้ติดเชื้อมันจะมีรายชื่อสีแดงนั่นคือผู้ติดเชื้อครับ อันไหนไอ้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 ผู้ติดเชื้อมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับรันเลยคราวนี้ อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่เกิดคนละที่นะเฮ้ยเพื่อนโดนติดเชื้อ ยิดเคโอเหือตกเรียบร้อยครับถ้าเราไปโดนน้ำขาวๆเนี่ย ถ้าเราไปโดนน้ำขาวๆเมื่อไหร่เราจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อทันทีซึ่งผมไม่ชอบเล่นผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อทำหน้าเออแล้วทำไมคอมันกลับมาอย่างนี้ล่ะเหมือนคนคอหักเลย ไหนว่าผู้รอดชีวิตไม่มีเลยวะเฮ้ยแม่งตายเฮ้ยนี่ไงผู้รอดชีวิต เดี๋ยวมันต้องเออแป๊บไปหาคนอื่นดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออสวยสวยสวยเออสวยสวยเออกัดคอ ตายไหมตายไหมถ้าสมมติมีเพื่อนมาช่วยมันก่อนอะเอาบาสมาทุบหัวมันเนี่ย มาทุบหัวเราเนี่ยมันก็จะรอดเออกลายเป็นคนที่มีแต่รอยยิ้มเออ มีปืนเยอะเอ้ยเสียงปืนทางไหนอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยมีกับดักอ๋อมันเป็นกับดักครับผมเออเออกับดักกับดักเออกับดัก อ๋อมีกับดักด้วยถ้ากับถ้ามันถ้ามีคนโดนกับดักเออเราก็ตายเหมือนกัน โอเคดีละเราจะได้กลับเป็นฟังคนเหมือนเดิมโอเคเกมนี้บอกเลยมันมากสำหรับสำหรับการคลายเครียดโดยเฉพาะ เออทำเพื่อนฉันเหรอทำเพื่อนฉันเหรอเดี๋ยวไอ้อาร์ม มันไอ้อาร์มนี่ไอ้อาร์ม เฮ้ย เออ เออเออตายไหมตายไหมเอ้ยผมโดนทุบตายอาร์มไม่อาร์มโอะเข้ามาครับผมโอะเข้ามา ไปละเออ สองเออไม่เป็นไรเอานี่ไปอย่างเดียวก็ได้สามสิบกว่าวิ เฮ้ยทำไมมันไปอัดอะไรตอนตรงนู้นอ่ะ ไปดีกว่าเฮ้ยนี่ปุ่มอะไรน่ากดจัง อ๋อขังขังเอาไว้ขัง ไปครับไปเอาไปเอาอุปกรณ์กันเดินไปเรื่อยๆผมไม่รู้มันจะไปจุดไหนกันอะเห็นคนอื่นมีปืนมันจ่าย Robux เหรอ เฮ้ยผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้ออ้าหนีครับหนีหนีหนีไม่อยู่แล้วเฮ้ยเพื่อนโดนเออหนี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  เฮ้ยข้างบนมีอะไรเปล่าข้างบนมีอะไรเปล่าเอ้ยผู้ติดเชื้อกำลังมาหาผมครับ ผู้ติดเชื้อเหรอผู้ติดเชื้อเหรอวิ่งวิ่งวิ่งผู้ติดเชื้อมาหาผมแล้ว ผู้ติดเชื้อมาหาผมแล้วเฮ้ยตรงนี้มี obby อะไรเฮ้ยตรงนี้โดนได้เปล่ามี obby อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามาอย่าอ้าเฮ้ยเกือบตกถ้าตกไปนี่คือตายเลยนะไม่ได้ตายหรอกมันจะกลายเป็นคนอื่น ตรงนี้ obby มีอะไรอะไรสีม่วงๆเอ้ยเอ้ยเอาพอเอามาจากไหนมาจากไหน no กลายเป็นผู้ติดเชื้อเลยไม่อยาก reset หรอกเล่นไปตามอัธยาศัยเฮ้ย เอ้ยในนี้มีปืนนี่ เอาจริงดิ เอาจริงดินี่มีปืนเอามานี่มานี่มาดิอืมเอือ โดนแทง เฮ้ย เอ้ยเอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว อะไรนะ The shaking incident แผ่นดินไหวเหรอ เออติดเชื้อไปซะ ติดเชื้อไปซะแม่ ติดเชื้อไปซะติดเชื้อหมดแล้วครับ get out ออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าเราอยู่นี้จะรอดไหมเอาเออตายด้วยผมลืมดินไหวอ๋อแผ่นดินไหวดินถล่มครับอ๋อข้างหน้าจะ ถ้าอ๋อออกไปก็ตายครับผมอ๋อ map อ๋อเออใช่ map มันจะเปลี่ยนใหม่ผมพูดถูกแล้วไม่รู้ว่าตกไปในน้ำจะตายหรือเปล่า เฮ้ยแต่ map นี้มันจริงว่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ผู้ติดเชื้ออ้า What the heck is that ครับครับครับแป๊บนึงครับท่านผู้ชมผมไปกินข้าวนะครับ อะไรวะเนี่ย มีรถไฟด้วย เดี๋ยว เออทุบหัวหนึ่งทีขึ้นไปก่อน เฮ้ยจะเข้มีรางรถไฟเหรอ ผมว่าตกไปไม่ตายนะขี้เกียจเดิน โอเคมาแล้ว เฮ้ยกระโดดข้ามตรงนี้ได้ไหมได้ด้วย ผู้ติดเชื้อป่ะน่ะอืมอืม เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ อุ้ยตกแม่งเอ้ย เล่นตามบทบาทของเรา เออเอาเอาเอาให้หมดเอาให้หมดในนี้เอาให้หมดเออโอ้โหโดนตบเบื่อเอาให้หมดอะข้างบนอะอืมแตกสวย มันแมปอะไรเดี๋ยว มันมันด่านอะไรเนี่ยขอ reset ก่อนไม่อยากเป็นผู้ติดเชื้ออยากเป็นคนมากกว่าฟันผู้ติดเชื้อสนุกดี อาจจะผมอาจจะดูซาดิสนะแต่แม่งสนุกจริงไออาร์แม่งสายเติมมากเลยดูดิทั้งตัวมันอะ บาส แก้วขวดสวย เออเออเอานี่เอ้ยเอาผมโดนอีกแล้วเพื่อนช่วยหน่อย เฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เออสวยสวยเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในครับผม โอเค อุ้ยเลือดเหลือครึ่ง get out ออกไปจากที่นี่อ๋อถ้า seismic activity เต็มหลอดเมื่อไหร่นะ มันจะเกิดอาการแผ่นดินไหวทันทีครับเร็วๆมาเข้ามาในนี้ดิในนี้ปลอดภัยสุดครับ The mountain is collapsing ภูเขากำลังถล่มแล้ว ผู้ติดเชื้อเข้ามาไม่ได้นะเออ สวยครับผม ดินทับแล้วเออเอามึงจะออกไปทำไมมึงออกไปทำไมเนี่ย เรียบร้อยครับผมโอเคด่านใหม่ได้กำเนิดขึ้นแล้ว เฮ้ยเราอย่าอย่าระวังตกลงไปเอ้ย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 อย่าเด้อในนี้มีอะไร เฮ้ย อ๋อเข้าไปได้ไหมมันจะมีผู้ติดเชื้ออยู่ปั๊บ อ๋อเปิดประตู เข้าไปได้ไหมเอ่ยเข้าได้ด้วย โอ้อันนี้ห้องเชือดชัดๆ เอ้ยโดนอะไรวะ ติดหนาวตัวแข็งตัวแข็งเปิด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  อุ้ยเกือบตายเกือบตายอ้าวอ้าวผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อเหรอผู้ติดเชื้อเหรอครับผู้ติดเชื้อเหรอครับผู้ติดเชื้อเหรอครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วผม ไอ้ยโดไปแล้ว เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน อาร์มอาร์มอาร์มเอ้ยเย็ดเคอาร์มช่วยด้วยเพื่อนเออเออเอออาร์ม thank you เพื่อนอย่าโดนน้ำขาวเอ้ยผมโดนเรียบร้อยครับผมโดนแล้ว เอ้าผมยังไม่เป็นอ่ะ โอเค แม่ เอาผมเป็นผู้ติดเชื้อ bug อีกแล้วท่านผู้ชมขอ reset นะ เกมนี้ bug โคตรเยอะเลย มันอาจจะไม่ได้ bug หรอกเฮ้ยดูไปดูมาเกมนี้สนุกนะบอกก่อนเลยเล่นเอาเล่นคลายเครียดได้ครับ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วผมว่ามันต้องเอ้ยข้างบนมีอะไรโอ้ยข้างบนมีอะไรหนอ ก็ก็ไม่มีอะไรเนี่ย เตรียมบาสไว้ให้พร้อมแล้วไปประจนมารด้วยกัน เฮ้ยโอ้โหผู้ติดเชื้อตามมาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึง ตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้มันยังมีเอ้ยแกผู้ติดเชื้อ มาดิผู้ติดเชื้อมาดิผู้ติดเชื้อมาดิ คิดว่าห้าวเก๋าและ เหงาก็เข้ามา ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อแป๊บนึงผมขอไปมันมีทางให้ไปเอาเออมีบาสอีกอันนึง แป๊บผมจำได้มันจะมีด่านนึงให้ไปเอามีดอะ มันจะมีมีดอยู่ผมไม่รู้ด่านนี้จะมีเปล่า แม่สายฟ้าร้องเอ้ยว่าไงอาร์มเพื่อน ว่าไงอาร์มเพื่อนตรงนี้มีเอ้ยทางใหม่เฮ้ยระวังกับดักระวังกับดัก ระวังกับดักอาร์ม ผู้ติดเชื้อปะน่ะเอ้ยผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้ออ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่เป็นไรเรามีสามคนอย่าไปกลัวมัน เออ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 มันเรามีกันสามคนไม่ต้องกลัว เออเออผู้ติดเชื้อลุมยำเออแตกตายเลยไอ้น้องชายอืมแหมแหมมีกับดักอะไรชึบปึ๊บ โอเคครับ ไม่มีมีดเหรอมันมันเหมือนจะมีทางให้ไปเอามีดอยู่อะแป๊บนึง อัดม้าผิดทางไงแป๊บเราต้องไปทางนี้ โอเคไปทางนี้เออ ผู้ติดเชื้อโอ้ยกับ เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยนะเหยียบน้ำเออ ไอ้นี่แม่งต้องมีเรื่องกับผมสักวันหนึ่งแล้ว ฮิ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 มันมีการมาขำอีก ไม่ขำเว้ย ไปหาอาร์มดีกว่า มาดิมาดิ มาดิครับสเก็ตเชนสแกนเอาเข้าไปเต็มเต็มเฮ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้น ยูสมายเฟดอ๋อเป็นพวกเดียวกันแล้ว มาดิเอายังไม่ เอ้าผมไม่พูดติดเชื้อแล้วนี่ทำไมผมยัง อ๋อผมเป็นคนกึ่งผู้ติดเชื้อครับแต่ยังไม่ติดเชื้อไม่สุดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเข้าใจละ เอาบาสบาสพังบาสเอ้ยไม่ใช่ขวดแก้วพังระวัง เออเออเกมนี้แม่งไล่หวดโคตรมันเลยท่านผู้ชม โอเคผมเป็นกึ่งผู้ติดเชื้อ แต่ติดเชื้อยังไม่สุดเฮ้ยผู้ติดเชื้อมา ไล่หวดแม่งเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนจะตายแล้ว เออตายแต่เกมนี้แม่งมันจริงวะอาร์มดูนี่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 ควงควงควงบุรีเป็นบุรี มันจะมีคนมาตรงนี้ไหมว่า ตะเกียง อะไร Mountain Collapse Safe Zone อ๋อนี่สถานที่ที่ปลอดภัยครับเวลาภูเขาถล่มเกมนี้มันดีนะผมว่าถ้าเกมนี้ถ้าพัฒนาต่อน่าจะดี แบบมันตื่นเต้นตรงที่ด่านมันไม่เหมือนกัน เฮ้ยไอ้นี่ฉลาด ฉลาดเลยก็ตีข้ามได้อยู่ดีนะครับ เออลุมหัวมันไล่หัวมันไล่หัวมันไล่หัวมัน เฮ้ยสองคนแล้วสองคนแล้ว ไม่รู้ภูเขาจะถล่มเมื่อไหร่ มันจะเปิดให้มันเข้ามาทำไมเราเออปิดผมเออผมเป็นคนเปิดเองนี่แหละ เอามาหลบดิจิตอล ไล่หวดมันไล่หวดมันเอ้ยเอาเอาเอาโดนโดนโดนไอ้นี่อีกแกผมไม่ชอบมาเลยไอ้เสื้อดำเนี่ยอืมตายซะไอ้อาร์มอาร์มระวังอาร์มระวัง อาร์มอาร์มระวังไอ้ดำ ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ เอาไงวะเอาไงวะ เออฟาดมันฟาดมันเข้าไปฟาดเข้าไป อืมตายโอ้โหผมตายยากตายเย็นนักตายสักทีโอ้โห เฮ้ยโอ้ไม่เผื่อมาโดนน้ำขาว เอาแล้วมึง เออไออาร์มโดนฮะ เออโดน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 ผมโดนผมมาดิครับมาดิครับมาดิครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยผมโดน เอ้ยเราต้องมาอยู่ด้วยกันเอ้ยผมโดนตบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเข้าทางเข้าทางเข้าเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าไป ผมจะเข้าไปท่านผู้ชมเปิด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  open open please สวย thank you อาร์ม no ตาย ตรงนี้ปลอดภัยใช่ไหม ใช่ใช่ข้างหลังนี่ปลอดภัยเราเดินไม่ได้ตลอดครับโอเคด่านจะดูเซตใหม่ละเดินไปกับคุณผู้หญิงคนนี้แล้วเราจะปลอดภัย ไปฮะ ไม่รู้ข้างหน้าจะมีอะไรระวังกับดักข้างบนด้วยอ๋อนี่ไงตรงนี้เอามีดได้เอาละด่านนี้แหละ แต่ท่านผู้ชมมันอันตรายมากๆการที่เราจะไปเอามีดแต่ละครั้งนั้น มันยากเหลือเกิน แท็บแตะมันโอเครู้นะโอเคผมได้มีดมาแล้วครับไม่ต้องไปกลัวอะไรมาก เฮ้ย เอาแล้ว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 มีผู้ติดเชื้ออยู่นี้เฮ้ย อะไรครับโอ้โหมีดแม่งโคตรมัน มาดิมาดิเออเออฟันฟันฟัน เออแตกโอ้โห เกมนี้มันชักสนุกสนุกเกินไปแล้ว ว้าวมีคนอยู่ในนี้ มาดิเออโดนฟาดหัวไปหนึ่งอ้า หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนตึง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 รถไฟมายังวะ ไฟมาแล้วไม่มีผู้ติดเชื้อแถมมาด้วยมัน Train to Busan มาดิ โอ้โห อ้าโดนตีเพื่อน เพื่อนเพื่อนโอ้ยเพื่อนเฮ้ยเอ้ยเอ้า แม่เอ้ยเป็นผู้ติดเชื้ออีกแล้ววันนี้คุณผู้หญิงคนนี้ เอ้ยเอ้ยโดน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  เออเออโดนเข้าไปเออโอ้โหแม่ง แตก ในด่านนี้มีมีดครับ มันค่อยสนุกไปหน่อยมันค่อยสนุกหน่อยมีมีด เออตีหัวแตกเฮ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อขึ้นมาด้วย ผู้ติดเชื้อขึ้นมาเร็วๆไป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  เออตีหัวแตกเลยตีหัวแตกเลย รถไฟมันไปช้าจังหนอ แล้วคุณดูคนแม่งติดเชื้อหมดแล้ว เฮ้ยผมต้องโดดเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนหน่อย กูต้องโดดแล้วว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้อ๋อ ช่วยหน่อยเพื่อน ใครก็ได้ช่วยที เอือตายเรียบร้อยครับเอ้ยโดดโดดเอ้ยโอ้โหไม่ เออเป็นผู้ติดเชื้อแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้ สนุกเอามากๆเลยนะ บางคนอาจจะไม่สนุกสำหรับผมสนุกสนุกตรงที่มันมีขวดแก้วมันมีปืนมันมีมีดด้วยอะ ที่สำคัญเอาเอาเอาไอ้ดำนี่ไอ้ดำนี่เอ้า โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีลาก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วเกม